กัมพูชาไม่พอใจไทยเตรียมยื่นกดดันออตตาวาสื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวนี้ไทยจะเอาจริง ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้ถูกรายงานออกมาโดยสื่อของญี่ปุ่นอย่างนิเคอิเอเชียนะครับได้รายงานว่าท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิเคอิเอเชียว่าตอนนี้ไทยได้มีการตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงภายใต้สนธิสัญญาระหว่างประเทศเกี่ยวกับการครอบครองวัตถุระเบิดหรือออตตาวานะครับโดยรองนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับได้กล่าวว่ารัฐบาลทางกรุงเทพเนี่ยได้ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดในการควบคุมคดีเกี่ยวกับทุ่นระเบิดซึ่งมันพัวพันกับกัมพูชาแม้ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาก็ตามภายใต้สนธิสัญญาของออตตาวานะครับกล่าวถึงการห้ามใช้ทุ่นระเบิดหรือครอบครองทุ่นระเบิดที่ใช้ในการสังหารบุคคลโดยมีข้อกำหนดเป็นขั้นเป็นตอนและจะมีกระบวนการการตรวจสอบข้อเท็จจริงและทางฝั่งไทยนั้นกำลังพิจารณาในเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่งประเทศไทยนั้นจะมีการยื่นเรื่องไปที่สำนักงานใหญ่ที่โตเกียวนะครับโดยการกล่าวหาว่ากัมพูชานั้นวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนซึ่งไทยนั้นได้เข้าร่วมการประชุมประจำปีของสนธิสัญญาออตตาวานะฮะแล้วก็สนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในต้นสัปดาห์นี้ที่กรุงเจนีวานะฮะจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อของญี่ปุ่นนะครับท่านศรีหศักดิ์ก็ได้กล่าวว่าประเทศไทยนั้นได้ระงับการใช้ปฏิญญาสันติภาพกับกัมพูชาไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับยกเลิกข้อตกลงที่สหรัฐอเมริกานั้นมีการสนับสนุนอย่างสิ้นเชิงหลังจากฝ่ายสหรัฐอเมริกาประกาศว่าจะมีการระงับการเจรจาการค้ากับไทยเช่นกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับยังกล่าวไปถึงสหรัฐอเมริกาให้เป็นแรงกดดันว่าอเมริกานั้นมีบทบาทน้อยเกินไปในการพิจารณาข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชากัมพูชาและไทยนั้นจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายใต้แรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาได้โดยง่ายซึ่งไทยนั้นได้แต่งตั้งเอกอัครราชทูตตามมาตราแปดของอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมและโอนถ่ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับและหลังจากนี้นะครับไทยก็จะสามารถยื่นเรื่องไปถึงออตตาวาให้สอบสวนกัมพูชาได้แม้กัมพูชาจะพยายามต้องการให้มีคนกลางเข้ามาสอบสวนในเรื่องนี้นะฮะแต่ทางฝ่ายไทยก็ยืนยันว่าต้องการจะเจรจาในรูปแบบของทวิภาคีเท่านั้นกัมพูชาต้องการให้มีบุคคลที่สามครับเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยโดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของไทยได้วิพากษ์วิจารณ์กัมพูชาในการใช้ทุ่นระเบิดโดยระบุว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของไทยแต่ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็ตอบโต้ว่าทุ่นระเบิดที่ ระเบิดขึ้นมานั้นเป็นทุ่นระเบิดเก่าไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งประเด็นนี้ทางฝ่ายไทยนั้นไม่ยอมรับนะครับแล้วก็จะไม่มีการหารือเจรจาเรื่องของการส่งทหารทั้งสิบแปดนายกลับคืนให้กัมพูชาอีกด้วยนะฮะอันนี้กัมพูชาเขาหวังมากนะครับว่าไทยของเรานั้นจะยอมปล่อยทหารทั้งสิบแปดคนของพวกเขากลับคืนสู่กัมพูชาหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับชาวกัมพูชาต่างก็แสดงความไม่พอใจกันเป็นอย่างมากนะฮะว่าไทยของเรานั้นกดดันทุกช่องทางที่ทำได้แม้กระทั่งการจะไปกดดันออตตาวาโดยส่วนตัวนะครับแอดมองว่ามันช้าเกินไปด้วยซ้ำนะฮะสำหรับการที่จะไปกดดันออตตาวาเพราะว่าพวกเขานั้นนิ่งเฉยจนเกินไปในขณะที่ประเทศสมาชิกสนธิสัญญาเนี่ยกระทำการล่วงละเมิดแต่ออตตาวาก็ไม่ได้มีการตอบสนองใดๆเลยจนรัฐบาลของไทยต้องไปกดดันประธานออตตาวาถึงประเทศญี่ปุ่นเลยแหละครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าทบพอคุณเอ้ยเหยียบกับระเบิดแล้วก็มาโทษเราว่าเป็นระเบิดไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขาอยากให้ทุกคนรู้จักเราใช่ไหมเขาเลยพูดถึงเราได้ทุกวันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาทำทุกอย่างแต่ไม่เคยยอมรับความจริงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วและไทยนั่นแหละที่เป็นคนวางระเบิดเองแล้วก็เหยียบเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่ไม่ใช่ภารกิจความจริงแต่มันเป็นภารกิจเท็จที่ไทยสร้างเรื่องขึ้นมากล่าวหาว่ากัมพูชาของเราวางระเบิดพวกมันพลาดแล้วไอ้พวกชาตินรกเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกโจรมันก็ชอบไปน้ำขุ่นๆแบบนี้แหละมันกล่าวหาเราไปเรื่อยความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่ามันน่าขยะแขยงจริงๆทำไมพวกคนไทยถึงชอบทำตัวสกปรกแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยพยายามก่อความขัดแย้งสร้างปัญหามากมายปิดชายแดนแล้วก็ก่อสงครามความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าอ๋อฉันไปวางเองแล้วแล้วฉันก็ลืมและฉันก็เหยียบแต่ตะโกนว่าเขมรของเราเป็นคนไปวางโธ่เอ้ยไอ้ประเทศไทยไอ้พวกชอบหลอกลวงที่สุดในโลกอันนี้เขาตอบกลับเรานะฮะที่คนไทยไปบอกว่าเขาเป็นประเทศสแกมเมอร์เป็นประเทศที่หลอกลวงมากที่สุดในโลกตามคำกล่าวของ ยู เอ็น ซึ่งมีการรายงานออกมานะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าพูดถึงโจรเสียมพวกมันไม่ชอบพูดตรงๆหรอกพวกมันจะชอบบอกว่าแผ่นดินตรงนั้นเป็นของกูแต่พวกมึงเอาระเบิดมาวางไว้ในแผ่นดินของกูพวกกูเหยียบกับระเบิดและพวกกูต้องปกป้องพวกโจรของกูทุยเดี๋ยวมึงต้องเจอรถถังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกไม่มีศาสนามันก็ชอบทำแบบนี้แหละมันชอบเดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังร้อยก้าวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม่งเอ้ยทำไมเราไม่วางระเบิดจริงๆให้พวกมันเจ็บปวดไปเลยวะพวกมันน่ะใช้ระเบิดจาก เอฟ สิบหก ทิ้งใส่เราจำได้ไหม หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าพวกเสียมมันเป็นโจรแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกมันก็โกหกพกลมไปเรื่อยและใส่ร้ายเขมรของเราแต่ขอร้องพี่น้องเขมรของเราทุกคนนะโปรดอย่าใจร้อนเขมรจะประกาศให้โลกรู้ว่าพวกเสียมมันคือโจรแห่งดินแดนพวกมันน่ะวางกับระเบิดตั้งแต่ยุคสงครามกลางเมืองแล้วแล้วมันก็มาวางในดินแดนเขมรของเราแต่พวกมันก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ <laughs> พวกมันนั่นแหละคือตัวร้ายพวกเสียมเหยียบกับระเบิดเก่าของตัวเองแล้วก็อ้างว่าเป็นฝีมือของเขมรเป็นระเบิดใหม่จริงๆแล้วนะพวกเสียมน่ะมันไม่รู้หรอกว่าอะไรคือระเบิดใหม่หรือระเบิดเก่ามันก็แค่แย้งไปอย่างนั้นเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าไม่เดินก็ไม่เหยียบไงเดินล้ำเข้ามาในแดนของกัมพูชาก็เหยียบระเบิดเก่าเรียบร้อยไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคุณมีชิ้นส่วนอื่นๆของพวกทหารเสียมไหมฉันอยากได้ไว้สะสมไอ้ที่มันมาเหยียบกับระเบิดของเราน่ะพวกเสียมน่ะมันมีชิ้นส่วนเหลือหลุดล่อนไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกหน้าหนาเอ้ยพวกตอแหลไรยางอายไอ้พวกเสียมน่ะมันจะกล่าวโจมตีเราในเวทีนั้นนะชาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า <laughs> พวกมันต้องการกระสุนของกัมพูชาแน่นอนความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยจริงๆว่าเขมรของเราไปบุกแผ่นดินเสียมตั้งแต่เมื่อไรแล้วเขมรของเราน่ะอยู่อย่างทุกทนมาตลอดประวัติศาสตร์ที่เสียดินแดนให้กับพวกเสียมพวกมันเอาแผ่นดินของเขมรไปพวกเสียมไม่เคยเสียดินแดนแต่พวกมันแย่งแผ่นดินของเขมรไปตั้งแต่อดีตคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าไม่เดินเข้ามาในแผ่นดินของเขมรแล้วมันจะเหยียบกับระเบิดได้ยังไงพิจารณาให้ดีๆสิพวกเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องไปหาระเบิดหรอกพูดตรงๆเอาดีๆพวกมันอยากหาเรื่องพวกเราที่ชายแดนใช้ดาวเทียมยิงลงมาสิแล้วมันก็จะรู้แล้วเราก็จะสร้างรั้วป้องกันชายแดนไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องพูดว่าควบคุมคนของพวกเราไม่ได้ควบคุมคนของตัวเองให้ได้ก่อนเถอะอย่าให้มีความขัดแย้งอย่าได้คิดจะสร้างสงครามถ้าประเทศไทยไม่ต้องการสงครามแสดงว่าไทยก็รักสงบถ้ารักสงบก็อย่าบุกรุกแผ่นดินของเขมรทำแค่นี้ก็พอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยพวกเสียมนะบอกว่าตัวเองเป็นกลางแต่จริงๆเป็นโจรทั้งตัวเป็นทั้งโจรตำรวจในคาบโจรพวกมันคือโจรที่ไม่เคยซื่อสัตย์พวกมันมีพรรคการเมืองสามฝ่ายแย่งชิงอำนาจกันเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแล้วเรื่องควันพิษแล้วก็ cluster bomb ล่ะทำไมคนไทยไม่พูดทำไมถึงพูดเกี่ยวกับเรื่องของกับระเบิดประเทศไทยน่ะต้องการจะโจมตีเราใช่ไหมพวกมันกล่าวหากัมพูชาของเราใช่ไหมมันคือความผิดพลาดของไทยเองที่พยายามจะบุกแผ่นดินของกัมพูชาดังนั้นไทยก็เลยพยายามจะแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอให้นานาชาติช่วยเราด้วยเถิดประเทศเรากำลังจะกลายเป็นประเทศที่ตายไปแล้วเราไม่ใช่ประเทศใหญ่อย่างอิหร่านหรืออิสราเอลที่มีระเบิดนิวเคลียร์เป็นของตัวเองแต่เราต้องการรักษาอธิปไตยของตัวเองความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเสียมคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งและจะควบคุมนานาชาติได้แล้วล่ะก็พวกมันคิดผิดเพราะในอดีตตั้งแต่โบราณที่ผ่านมาพวกมันคือโจรป่าโจรป่าที่คอยปล้นแผ่นดินของคนเขมรจำเอาไว้นะพวกเสียมคือโจรที่ปล้นอังกอร์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโถเสียมเอ้ยสันดานไม่เคยเปลี่ยนไปเลยพวกปีศาจพวกนี้มันชอบแพร่กระจายข่าวปลอมสู่นานาชาติมันบอกว่าเขมรของเราต้องรับผิดชอบต่อกับระเบิดบ้าอะไรคิดอะไรอยู่ในสมองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขมรก็พูดอยู่ทุกวันว่ามันคือระเบิดเก่าบนแผ่นดินเขมรถ้าเสียมเดินมาเหยียบแสดงว่าเสียมลุกล้ำแผ่นดินของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจะบ้าอะไรวะเนี่ยพวกประเทศไทยมันชอบเปิดเรื่องใหม่อยู่ตลอดนี่มันจะเอาเรื่องทุ่นระเบิดไปฟ้องนานาชาติอีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากับระเบิดอยู่ในกัมพูชามันถูกวางมาตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองประเทศไทยเดินล้ำเข้ามาแล้วเหยียบกับระเบิดของเรานี่ต่างหากล่ะคือปัญหาที่พวกเสียไม่รู้จะแก้ไขตัวเองชอบยุยงเขมรอยู่เรื่อยไทยเนี่ยมันเป็นโจรมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสียมคิดว่าใครๆก็จะเข้าข้างตัวเองแล้วสิคิดว่านานาชาติจะอ่อนโยนเหมือนเขมรเหรอถึงได้กล้าประณามเขมรต่อนานาชาติจำเอาไว้นะทูตของทุกประเทศเขาเข้าใจดีว่าพวกเสียมคือโจรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าประเทศไทยกล้าพูดเรื่อง cluster bomb กับควันพิษแล้วก็เราจะยอมให้พวกเสียมพิสูจน์กับระเบิดในกัมพูชาหน่วยงานซีแมคของเราบอกแล้วว่ากัมพูชาไม่เคยมีกับระเบิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนเห็นแก่ตัวพวกมันล่าเนื้อเพราะต้องการจะกินเนื้อของพวกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าออกไปสักทีเถอะไอ้พวกเสียมเอ้ยถ้ามึงเอาเครื่องบินบินเข้ามาอีกพวกกูจะยิงให้ตกเลยกูพูดจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วพวกเสียมนั่นแหละที่เป็นโจรเขาทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่ไม่เคยคิดถึงหัวอกของคนกัมพูชาเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดินแดนเป็นของเขมรกับระเบิดก็อยู่ฝั่งเขมรแต่มันเป็นระเบิดเก่าแต่ยังทำงานได้เป็นปกติเพราะฉะนั้นประเทศไทยไม่มีสิทธิ์จะมากล่าวหากัมพูชาของเราพวกมันล้ำแผ่นดินของเราเข้ามาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้โหพูดแล้วกูช็อกเลยทหารกัมพูชาทั้งสิบแปดคนที่พวกมันจับไว้ตอนนี้ละเมิดสนธิสัญญาเจนีวาแล้วพวกมันจะต้องรับผิดช อบคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่เห็นมีใครพูดถึงความทุกข์ทรมานของประชาชนของเขมรเลยไม่มีใครพูดถึงการใช้อาวุธของพวกทหารไทยที่ยิงใส่คนเขมรเลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยมันก็เป็นแบบนี้แหละพวกมันเป็นคนที่มีจิตใจไม่ซื่อตรงพวกมันอ้างเรื่องออกไปเรื่อยกัมพูชาของเราไม่เคยวางกับระเบิดในแผ่นดินของคนไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า <sighs> กลัวเหนื่อยกับพฤติกรรมของพวกคนไทยจริงๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพวกมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะก็เป็นความรู้สึกของชาวกัมพูชานะครับที่เขาเชื่อสิ่งที่มาลีออกมาพูดนะฮะว่าระเบิดนั้นเป็นระเบิดเก่าวางอยู่ในฝั่งของกัมพูชาทหารไทยเดินล้ำมาเหยียบในแผ่นดินของเราซึ่งเอาจริงๆแต่ละจุดที่ทหารไทยเหยียบเนี่ยไม่ได้ล้ำแผ่นดินของกัมพูชาเลยครับมันอยู่ในฝั่งของประเทศเราและทหารกัมพูชานั่นแหละครับที่ลักลอบแอบมาวางทุ่นระเบิดจนทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราต้องพยายามกดดันทางออตตาวาทางญี่ปุ่นซึ่งเป็นประธานของออตตาวาด้วยนะครับว่าให้มาดำเนินการเรื่องนี้แต่ไทยของเราก็ยังยืนยันนะครับว่าต้องการแก้ปัญหาด้วยระบบทวิภาคีไม่ใช่ระบบที่มีคนกลางนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำโดยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ